สวัสดีนักศึกษาวิชาทหารทุกท่าน ไม่ไปอ่ะล็อก ไม่ อืม อืม สวัสดีนักศึกษาวิชาทหารทุกท่าน ครู ชื่อร้อยเอกวีระโชติเกิดโตนะครับ เป็นคนอุตรดิตถ์โดยกำเนิดนะครับ เรียนจบที่ โรงเรียนอุตรดิตถ์ในปี 2527 แล้วสอบเข้าเป็นนักเรียนใน10ทหารบกที่ศูนย์การทหารราบ อำเภอปรานบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์จบแล้วก็เข้าบรรจุครั้งแรกที่ ค่ายจิรประวัตินครสวรรค์แล้วย้ายไปรับราชการต่างๆนะครับ ที่จังหวัดพิโลกที่จังหวัดเชียงใหม่และจังหวัด อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ แล้ว มาช่วยราชการที่ศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหาร มณฑลทหารบกที่ 33 หลักสูตรที่สำคัญ จบหลักสูตรชั้นในร้อยรุ่นที่ 141 ในปี 2561 และจบหลักสูตรชั้นในพันรุ่นที่ 111 ในปี 2562 นะครับ วันนี้ เราจะมาเรียนกันในเรื่องบุคคลทำการรบในเวลากลางคืน นะครับ ความมืดเป็นศัตรูเฉพาะ ผู้ที่ไม่ได้รับการฝึกเท่านั้น แต่เมื่อได้รับการฝึกแล้วจะทำให้เรามีความมั่นใจในตนเอง ไม่ว่าจะขึ้นที่หรือการปฏิบัติการรบ ในเวลากลางคืนทุกรูปแบบนะครับ ความสำคัญ ของการรบในเวลากลางคืน ความมืดก็ย่อมรักษาความลับในการปฏิบัติทางยุทธวิธีได้เป็นอย่างดี เช่น การรักษาความลับการจู่โจมต่อข้าศึก และการเคลื่อนย้ายหน่วย ได้อย่าง ปกปิดซ่อนเร้นลดอันตรายได้ไม่มากกว่าเวลากลางวันนะครับ การรักษา ความปลอดภัยในเวลากลางคืนต้องเข้าใจในเรื่อง สัญญาณบอกฝ่าย การผลัดเปลี่ยน ยามรักษาการ การระมัดระวังเรื่องเสียง การใช้อาวุธเงียบ หลีกเลี่ยงการเคลื่อนที่บนถนน การปฏิบัติด้วยความเงียบ การใช้สุนัขลาดตระเวน และ การพรางแสงสว่างทุกชนิด การปฏิบัติเมื่ออยู่ ภายใต้พลุส่องแสงต้องล้มตัวแนบพื้น รีบออกจากบริเวณที่มีแสงสว่าง เงียบที่สุดและอยู่นิ่งๆจนกว่า พลุจะดับนะครับ การเคลื่อนที่ในเวลากลางคืน มีอยู่ด้วยกัน3ประการคือการเดิน การทอดตัวลงหมอบ และการคลาน การเคลื่อนที่เป็นหน่วยต้องรักษาระยะต่อระยะเคียง เมื่อหยุดหน่วยก็อย่ารวมเป็นกลุ่มแต่ต้องทราบที่อยู่ของผู้บังคับบัญชาและต้องรู้จักสื่อคำสั่งของ ผู้บังคับบัญชาไว้ด้วย การเคลื่อนที่ผ่าน ลวดหนาม ในเวลา การเคลื่อนที่ผ่านพื้นที่อันตรายแบ่งออกเป็น พื้นที่โล่งแจ้งถนน ทางเกวียน หมู่บ้าน ตามชนบทที่มั่นข้าศึกสนามทุ่นระเบิด ลำธารลวดหนาม การเคลื่อนที่ ผ่านพื้นที่โล่งแจ้งต้องมี การพรางการให้กลมกลืนกับภูมิประเทศ สังเกตพื้นที่อย่างรอบคอบ และระยะทางสั้นๆให้ข้ามผ่านคราวละ2คน การเคลื่อนที่ผ่านถนน และทางเกวียน ให้ข้ามบริเวณทางโค้งหรือที่แคบ บริเวณดังกล่าว เป็นพื้นที่จำกัดต่อการตรวจการของข้าศึก ระยะ เวลาอันสั้นที่สุด การเคลื่อนที่ผ่านหมู่บ้านตามชนบทหรือควรเลือกเส้นทางห่างจากหมู่บ้านเคลื่อนที่ทาง ใต้ลมหลีกเลี่ยงคอกปศุสัตว์และพึงระวัง สุนัข จะทำให้เห่าและเกิดเสียงทำให้ศัตรูรู้ตัวได้ส่วนการเคลื่อนที่ผ่าน ที่มั่นข้าศึกควรเลือกเส้นทางใต้ลม ระมัดระวัง สุนัขลาดตระเวนของข้าศึกระมัดระวังเรื่องลวดสะดุดและเครื่องมือการเตือนภัยของข้าศึก การเคลื่อนที่ผ่านสนามทุ่นระเบิด ถ้าทราบที่ตั้ง สนามทุ่นระเบิด ก็ควรหลีกเลี่ยง ให้ระมัดระวังช่องทางเคลื่อนที่ คูและ ลำธารให้เคลื่อนที่ผ่านอย่างช้าๆใช้ความระมัดระวัง ให้ใช้มือคลำหาบรรดาลวดสะดุด ใช้ดาบปลายปืนทิ่มแทงตามดินอย่างปานีต ส่วนการเคลื่อนที่ ผ่านลำธารให้ข้ามจุด ที่ลำธารตรงที่แคบที่สุด ให้เลือกทั้งสองฝั่ง ลำธารที่มีการซ่อนพราง ให้ตรวจภูมิประเทศ ฝั่งไกล อย่างรอบคอบให้ข้ามอย่างรวดเร็วและเงียบที่สุด การเคลื่อนที่ผ่านพื้นที่ลวดหนาม โดยให้ทำตัวต่ำ อย่าตัดกับเส้นขอบฟ้าจะต้องตรวจสอบกับระเบิดเครื่องมือเตือนภัย และกระทำตน ให้เปิดเผยต่อกระศึกน้อยที่สุด การเคลื่อนที่ผ่านลวดหนามในเวลากลางคืน การเคลื่อนที่โดยการก้าวข้ามลวดหนาม การลอดใต้ลวดหนาม และการตัดลวดหนาม การก้าวข้ามลวดหนามกระทำโดย 1 ขั้นที่ 1 จับลวดหนามยกขึ้น 2 ใช้เท้าสอดเข้าใต้ลวดหนามขั้นที่ 3 ใช้ดาบ ใช้ปลายกระบอกปืน ดันลวดหนาม ไปข้างหน้า 4 ก้าวข้ามลวดหนามไป 5 วางเท้าไปข้างหน้าอย่างช้าๆ 6 เริ่มกระทำตั้งแต่ขั้นที่ 1 เพื่อเดินก้าวข้ามลวดหนามต่อไป การลอดใต้ลวดหนามให้กระทำดังนี้ คือ 1 นอนหงายใกล้ๆลวดหนามที่จะลอด โดยวางอาวุธประจำกายไว้บนหน้าอก ให้พันท้ายปืน หันไปทางปลายเท้า 2 ใช้ มือขวาจับลวดหนามยกขึ้น ขั้นที่ 3 ใช้มือซ้ายจับ ปืนและดันลวดหนามขึ้นเพื่อจะเคลื่อนที่ไปข้างหน้า 4 ใช้ปลายเท้า ทั้งสองข้างจิกพื้นดินเพื่อให้เคลื่อนที่ไป ขั้นที่ 5 เมื่อพ้นจากลวดหนามให้พลิกตัว กลับแล้วจับปืนอยู่ในท่านอนยิงเพื่อตรวจการไปข้างหน้าแล้วเคลื่อนที่ต่อไป การตัดลวดหนาม ให้ตัดลวดหนามเส้นล่างสุดและตัดที่ติดกับเสาให้มากที่สุด สำหรับลวดหนามลวดหีบเพลง ถ้ามี หนทางเคลื่อนที่ อื่นๆก็ควรอ้อมผ่าน อย่าตัดลวดหีบเพลงโดยไม่จำเป็นเพราะว่าถ้าตัดขาดแล้วเราจะคุมยากมันจะ เป็นเหมือนสปริงหดกลับแล้วเกิดเสียงดัง การฟังเสียง การสูดกลิ่นและสัมผัส การฟังเสียง ย่อมให้เกิดทำให้เรารู้เรื่องต่างๆมากมาย เสียงก็จะ เดินทางด้วยความเร็ว 330 เมตรต่อวินาที กลิ่นก็อาจจะทำให้เรา ตกอยู่ในอันตรายได้ การสัมผัส เป็นเครื่อง ช่วยเหลือให้พิสูจน์ทราบสิ่งต่างๆได้ สัญญาณผ่านเป็นสัญญาณ ถามตอบใช้ ในการบอกฝ่ายว่าเป็นทหารฝ่ายเดียวกัน ควรจะเปลี่ยนทุก 24 ชั่วโมง จงอย่ายอมให้บุคคลที่ยังไม่ได้พิสูจน์ทราบฝ่ายมาอยู่ใกล้ ที่อยู่ของตนเอง สำคัญมากในเวลากลางคืน การผ่านทหารฝ่ายเดียวกัน เมื่อออกนอกที่ตั้งต้องเคลื่อนที่โดย มีความระมัดระวัง ติดต่อยามคอยเหตุหรือผู้บังคับหมู่คอยเหตุ แจ้งเส้นทางเวลาเมื่อเรากลับเข้าที่ตั้ง ให้หยุดหน่วยติดต่อยามคอยเหตุพร้อมกับทหารส่งทหารไปนำกำลังส่วนใหญ่และตรวจสอบยอดเพื่อเข้าที่ตั้ง หลักการตรวจการ แบ่งออกเป็นการตรวจการโดยทั่วไปและการตรวจการโดยละเอียด การตรวจการโดยทั่วไปให้มอง ไปในระยะสุดสายตา ใช้สายตากวาดไปรอบๆ และพื้นที่ กว้างให้แบ่งออกเป็น เขต การตรวจการโดยละเอียด แบ่งพื้นที่ เป็นขั้นขั้นละ 50 เมตรเริ่มจากซ้ายไปขวา ขั้นถัดไปให้ตรวจไปข้างหน้าจากซ้ายไปขวาขั้นต่อไปให้ตรวจสลับจากขวาไปซ้ายและซ้ายไปขวาถ้าสงสัยพื้นที่ใดให้หยุดตรวจสอบอย่างละเอียด การเห็นในเวลากลางคืน ดวงตาก็เหมือนกล้องถ่ายรูป แก้วตาเหมือนเลนส์กล้องถ่ายรูป ม่านตาเปรียบได้กับ ที่เปิดหน้ากล้อง เยื่อรับภาพเปรียบเสมือนฟิล์มถ่ายรูปโคนเซลล์ ทำให้มองเห็นสีรูปร่างความเข้มของแสง rod cell ทำให้ มองเห็นในความมืดเมื่อแสงสว่างน้อย การมองเห็นในเวลากลางคืนปรับสายตา ให้ชินกับความมืดใช้เวลา30 นาที การมองนอกจุดศูนย์กลาง และการกวาดสายตา การกวาดสายตาเป็นการพุ่งความสนใจไปที่เป้าหมาย แต่ไม่ได้มองไป ตรงไปที่เป้าหมาย แล้วให้เลื่อนสายตาเป็น ระยะสั้นๆ อย่ามองทันทีทันใดสลับไปมา ไม่เป็นวงรอบที่แน่นอน การมองเห็นในเวลากลางคืนมีปัจจัยหลายอย่าง เช่นการขาดวิตามินเอ โรคหวัด ความเหนื่อยล้า ยาเสพติด การถนอมสายตาในเวลากลางคืนให้ปิดตาหรือหลับตาข้างใดข้างหนึ่งไว้ เพื่อถนอมสายตา เมื่อแสงสว่างหมดไปให้ มองเห็นด้วยสายตาข้างที่ปิดไว้ ความมั่นใจสำคัญมากเมื่อ มีวัตถุต่างๆก็จะเปลี่ยนรูปร่างอย่าง ที่เด่นชัด หลักการตรวจการในขณะเคลื่อนที่ ให้หยุด และตรวจสอบ ความปลอดภัย ใช้ลักษณะภูมิประเทศให้เป็นประโยชน์ สนใจเป็นพิเศษในพื้นที่ ที่น่าตรวจค้น การเลือกที่ตรวจการ 1 ควรใช้คันดิน ขอบคู เนิน กำแพง หรือโคกต่างๆ 2. การใช้พุ่มไม้ รั้วต้นไม้ชายป่าชายสวนไร่ 3. การใช้ต้นไม้สำหรับตรวจการ 4. การใช้โรงเรือนสำหรับการตรวจการ การรายงานการตรวจการ ในหัวข้อ คือ 1. จากที่ไหนใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่ และกำลังทำอะไรอยู่ ที่ตรวจการและที่ฟังการ ที่ตรวจการคือตำบลที่ทหารใช้ตรวจการในพื้นที่ ที่ฟังการคือตำบลที่ อยู่ขอบหน้า ทหารฝ่ายเดียวกัน การเลือกที่ตรวจการ พื้นที่ตรวจการที่ดีการกำบัง และการซ่อนพราง ใช้ ให้เป็นลักษณะที่ดี เส้นทาง มีการซ่อนพรางไปทางด้านหลังมีลักษณะไม่สงสัย ที่ตรวจการควรหลีกเลี่ยงพื้นที่ลักษณะดังนี้ ที่มีสิ่งกำบังทางด้านข้างเป็นที่ หมายเด่นชัดชวนให้ข้าศึกยิง ที่ ซึ่ง ตัดกับ เส้นขอบฟ้า ครู ขอจบการบรรยายเรื่องบุคคลทำการรบในเวลากลางคืน ไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ ครับ เสร็จแล้วไหมปิดนี้ใช่ไหมปิดแล้วนะ ถ้าปิดแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ป่ะ ถูกต้องไหม มันเปิดย้อนหลังดูว่าดีป่ะ